ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อย่าทิ้งธรรม อย่าทิ้งความดี มีสติตั้งสติให้ได้ วันนี้ผมมีคาถาจากหนังสือธรรมบทภาคที่ 1 มานำเสนอ และจะแปลให้ฟังนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ Dhammo have อันว่าธรรมแล rakkhati ย่อมรักษา Puggalaṃ ใส่ศัพท์ว่า puggalaṃ เข้ามานะฮะ Puggalaṃ ซึ่งบุคคล dhammacāriṃ ผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติ Dhammo อันว่าธรรม suciṇṇo อันบุคคลประพฤติดีแล้ว āvahāti ย่อมนำมา sukhaṃ ซึ่งความสุข Eso ānisaṃso อันว่าอานิสงส์นั่น Ānisaṃso เป็นอานิสงส์ dhamme suciṇṇe ในธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้ว Hoti ย่อมเป็น Puggalo อันว่าบุคคล dhammacārī ผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติ Na gacchati ย่อมไม่ไป duggatiṃ สู่ทุคติ ธรรมะย่อมรักษาและคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนะฮะ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ก็เป็นอานิสงส์ของการประพฤติธรรม ผู้ที่ประพฤติธรรมก็จะไม่ตกต่ำนะครับ ก็จะไม่ตกทุคติ ย่อมไม่ไปสู่ทุคตินะฮะ